คุณเจ้าจอม
ไหว้พระเถอะ
ท่านเจ้าคุณหายดีแล้วหรือขอรับได้ข่าวว่าท่านไม่สบาย
อาการฉันก็ดีขึ้นมากแล้วล่ะอีกไม่กี่วันฉันก็จะกลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้ว
อืมขอรับ
ไปที่ของตัว
น้าสีจันทร์
ทำไม แกมองหน้าฉันทำไม
คุณศรีจันทร์เป็นโรคร้ายอะไร ทำไมผมถึงได้ร่วงหมดนี้
กลับกันก่อนดีกว่าเจ้าค่ะเจ้าคุณพ่อ
ศรีจันทร์
แม่นางศรีจันทร์ขอรับ
เดี๋ยวเจ้าจอมตามไปนะเจ้าค่ะ
เจ้าคุณพ่อไปส่งท่านเจ้าพระยาด้วยนะขอรับผมขอตัวก่อน
แม่พวงทอง อย่าทำอย่างนี้อีกเลยนะเจ้าค่ะ แค่นี้ เจ้าคุณพ่อก็เจ็บช้ำน้ำใจมากพอแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีหน้ากลับไปทำงานอีกเมื่อไหร่
ไม่ มันยังไม่สะสมกับสิ่งที่ท่านเจ้าพญากับนางศรีจันทร์ทำกับแม่หรอก ตอนนั้นแม่ยังไม่มีโอกาส แม้แต่จะร้องขอชีวิตให้ตากับยายของแก้วเจ้าจอมเลยด้วยซ้ำ
ยังไงเจ้าจอมก็ไม่เชื่อว่า เจ้าคุณพ่อจะเป็นคนใจไม้ไส้ระกรรมสั่งฆ่าแม่พวงทองได้หรอกเจ้าค่ะ เจ้าจอมจะต้องหาหลักฐาน มายืนยันให้ได้เจ้าค่ะ แต่ระหว่างนี้ เจ้าจอมขอให้แม่พวงทอง หยุดการแก้แค้นก่อนได้ไหมเจ้าค่ะ
ถ้าแก้วเจ้าจอมรักท่านเจ้าพญามาก จะเรียกตำรวจมาจับแม่ให้เข้าคุกเข้าตารางเลยก็ได้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะเจ้าค่ะ
คุณเจ้าจอม
ไม่มีวันที่เจ้าจอม จะทรยศหักหลังแม่พวงทองได้หรอกเจ้าค่ะ แม่พวงทองปกป้องดูแลเจ้าจอมมาตั้งแต่ยังเล็กๆแต่จะให้เจ้าจอมทำยังไงได้ล่ะเจ้าค่ะ ในเมื่อคนหนึ่งก็พ่อ อีกคนหนึ่งก็แม่ แม่พวงทอง
ได้ด้วยเล่ห์ ฉันจะเอาด้วยกล